ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Overcooked นะครับ วันนี้เราก็มากับ สี่ คน มีใครบ้างเอ่ย
โหยอ่ะ
เนี่ยเขามาว่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
โหยอ่ะ
อ่าสี
ใครมาเปิด
ใครพัดลมวะพัดลมพัดลม
ใครใครสีเขียวใครเป็นสีเขียวเนี่ย
ผมเองครับผมผม
สีแดงอะ
ผมสีผมสีแดงผมสีแดง
เออแสดงว่าไอ้อีกคนนึงคือฟิล์ม โอเค งั้นเราจะไป สู่โลกกว้างกันเลย
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ ผัดกะเพรา
พล่าเราไปฝั่งซ้ายอะ
อย่าไป
โอเคฮะผมไปฝั่งซ้ายพี่
เอาเหรอ
อ่าเออ
นี่ไงซ้ายกับขวา
อ่าอ่างั้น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 ผมอยู่ฝั่ง ผมอยู่ฝั่งขวาเดดลินลินเป็นที่อะไร
โอเค
มี
เอาเอา
อ่าเมนูที่อะไรบ้างเนี่ย
รอสับ
ใคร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 จะสับ
ไอ้หญิง
สับอยู่ตรงไหนพี่
รอสับ
โอ้นี่ไง
อ่าผมสับก็ได้พี่
ใครใครจะสับ ใครจะสับ
อ่า งั้นงั้นผมสับก็ได้
คนมารอสับ เราต้ม
งั้นฝั่งนี้ทำมะเขือเทศก็แล้วกัน
มันมีมันมีทั้งสองฝั่ง
แบ่งกันเลย
กันเลย
แบ่งกันเลยพี่
เอาไปฝั่งนู้นดิ
อ่า ต่างคนต่างฟังโคล่าโคล่าโอ้ลืม วัตถุดิบ
ไม่เอามาให้โอ้โห
ลืมลืมวัตถุดิบลืมวัตถุดิบ
เอา
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้วะ
มาด้วย เอามาวัตถุดิบ
อ่ะเอาไปเอา
ใช่ไหมเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไร
ทำไมคุณต้องมายิงที่ผมออกไป
เดี๋ยวไปตีฝั่ง
ออกไป ไอ้ดูมา
ไอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยความมาผิดอัน
ไอ้ดูมา
พวกมึงต้องไปอยู่คนละฝั่งอะมันจะมีสองคนอยู่ฝั่งข้างในสองคนอยู่ฝั่งข้างนอกเร็ว
อ่า
มึงรู้ไหม
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยมีหนูหนูหนู หนูหนูหนู
ๆ
ไอ้เหี้ยไม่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 
หนู ไม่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 ไอ้ไอ้เอาไอ้
ทางทางอยู่ไหนทาง
ไอ้
โอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เอาไอ้เหี้ย
ใครใครเสิร์ฟใครเสิร์ฟโคล่าโคล่าเสิร์ฟโคล่าเสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟ ผมผมเสิร์ฟพี่ผมเสิร์ฟเอง
โอเคโอเค
ไม่ไอ้เหี้ยแม่งไม่ทั้งสองเตาเลยทำไงดีวะ
ทางดับเพลิงทางดับเพลิง
พี่ไม่ไหวไม่ไหว
ดับเพลิง
มึงอยู่ไหนวะใครใช้ทางเดิน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้หนูเหี้ยมึงเอาไปทำไมเนี่ย
ที่มันไหม้ผมอะ
เอ๋ล้างจานด้วยล้างจานล้างจาน
กูกูกูไล่ไล่ไล่สับหนูไล่สับหนูเหี้ย
มันไหม้หนักมาก ปล่อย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 เดี๋ยวทำเองนะ
ไอ้หนู ไอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ปล่อยปล่อยเลย
ฮะฮะฮะโอเคโอเค
โอเค รอสับ
เออ
เออรอสับอยู่
ไปอยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กับตุ้ยจะส่งของให้
เดี๋ยวก็รอล้างจานด้วยในคนรอสับอ่ะ
โอเค ผมเอาฝั่งนี้ผมเอาอันนี้นะเอาถั่วนะ
ต้องวิ่ง
มันคือที่อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องวิ่งอ้อมก็ได้
เอ๋เกิน
เออวะไม่ต้องวิ่งอ้อมก็ได้ดีวะ
เออไม่อ้อนทำไมเนี่ย
อ้อมทำไมไอ้หนูโคราชหนูหนูไอ้
เอาลืมลืมตีหนู
ไอ้หนูเหี้ยโคราชโคราชอีกอันหนึ่ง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 ตีหนูตี
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยตีหนูหน่อย
เออ
หนูตีหนู
ไม่ตีพี่
ไอ้เหี้ยหนู
<laughs> มันต้องตียังไงอะ
ตัวเอสับอ่ะ
หนูหนูมันมาอีกแล้วหนูมันมันเอาไปอีกแล้ว
มะเขือเทศเหรอตัว
มันจะไหม้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ่อเอาจานมาใส่เอาจานมาใส่
ใครใครทำร้านไม่ทีนี้กูไล่ออกไอ้
เก็บ
กูไล่ออกจากงานเลยเหี้ยพวกมึงพวกมึงสอบไม่ผ่าน
หนูไอ้เหี้ยมันมันตีหนูยังไงพี่
ตัวสับอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนู
ไอ้หนูเหี้ย
สับตัวสับ
ไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ใช่ว่าหนูแม่งขโมยหม้อกูไปนะไอ้สัส
<laughs>
เหี้ยหนู
ล้างจานนะ
ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใครวะ
พี่พี่พี่เอาไว้แล้ว
หนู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 
ล้าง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 
หนูหนู
อ่าไอ้หนูอีกแล้วมึงอีกแล้วเดี๋ยว
หนู
ขาดทุนไอ้เหี้ย
คนละคนละเอาจานไปเอาจาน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 
ขาดทุนยับเยิน
อ๋อ
หนู
คน
เอาเอาเอาอะไรอีกวะเอาอะไรอีกวะเฮ้ยเฮ้ยไม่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 
ไอ้เหี้ย
ทุกคน
ครับ
ถ้าเราทิ้งของไว้ในพื้นเรากดสับอะมันจะเป็นการตีของไปนะ
เบื่อมึง
เหรอ
อืม
อ่า
เอ้ยเฮ้ยคนละหนูหนู
ไอ้เหี้ย เอาไปเอาไปไปไป
มันตี
เฮ้ยมะเขือเทศอยู่ด้านใครวะ
อยู่ด้านนู้นต้อง
มันได้มันเคยได้เยอะนะผมพี่
ต้องทำมะเขือเทศอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้หนูเวร
อ่า ใครก็ได้เอาเอานี่ไปสับให้หน่อย
โคล่าสับสับเห็ดให้หน่อยสับเห็ดให้หน่อยสับเห็ดให้หน่อยเห็ดเห็ดไอ้หนูเหี้ยยา
แล้ว
หนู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 
หนู ไอ้หนู
เอาเอาเอาโอเค
หนู
ไอ้หนูเหี้ยนี่
ไอ้ ไอ้เชียนี่
มันไม่ได้ของหนูมันก็ไม่เอาของพี่วะพี่
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้หนูหนูหนู ยา เอาเอาเข้าไงวะ
เฮียนี่
เราต้องจ้างเราต้องจ้างแมวมาแล้วพี่
เออ
ไอ้ทอมไปไหนวะ
อ่า
ไอ้ทอมแม่ง
อ่าพี่เอาไปใส่เอาไปใส่
ไอ้ไอ้ทอมแม่งไปอยู่เกมอื่นแล้วไอ้
ล้างจานหน่อยล้างจานหน่อย
อ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยเมนูเมนูเมนูโอ้ยเห็ดไปแล้วเห็ดไปแล้วหนึ่ง
หนูหนู
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศส่งนั่นแหละสวยลูกพ่อ
โอเคพี่โอเคพี่
เห็ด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 ไอ้เหี้ยแม่งแดกเห็ด
ผมไม่ใช่ลูกพี่
หนูไอ้หนูเหี้ยไอ้หนูเหี้ยอ้า
ตั้งไว้พี่ถัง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 เห็ดนะมาตั้งไว้เอา
หนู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 ไอ้เหี้ยหนู
เฮ้ยเอาถังเห็ดมาตั้งไว้ดีกว่า
พี่ โอ้โหไม่ทันละ
มันตีหนูยังไงอ่ะ
เออนั่นดิพี่
ตัวนั่นไงสับอะตัวสับอะ
ไอ้ตัวสับไอ้ตัวสับ
หืม
มันเป็นโอเค
อ๋อโอเคโอเค
พอแล้ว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 ทีนี้ก็เอาอันนี้ ไอ้หนูเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่
สับสับกระเทียมให้หน่อย
เชี่ยนี่
ใครใครแม่งไอ้เหี้ยไม่ล้างจานไอ้สัส
ไอ้ยสับไอ้นี่ให้หน่อย สับมะเขือเทศมะเขือเทศเอามะเขือเทศให้หน่อย มะเขือเทศเอามะเขือเทศใส่หน่อย
ทำไมพวกมึงอู้งานไม่ล้างจานวะ
เอามาดิ
ล้างจาน
เอาเอาเอาใส่หม้อดิเอาใส่หม้อ
ไอ้หนูเหี้ยมึงจะเอาของกูไปอีกแล้วไอ้
จานอยู่ไหนพี่จาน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 
จานจานจานล้างไว้หนึ่งใบล้างไว้หนึ่งใบล้างไว้หนึ่งใบแล้วเอามานี่ เร็ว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 มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
อ่า
มะเขือเทศมะเขือเทศเร็ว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 
มะเขือเทศพี่มะเขือเทศ พี่มันใส่ไม่ได้
เอาไปต้มเอาไปต้มเอาไปต้ม
อ่ามะเขือเทศเอาเอามะเขือเทศไปเสิร์ฟทีพี่โอเค
พอละเห็ดเห็ดพี่หมดเห็ด
ไอ้เชี่ย
อ่า
พี่หมดเห็ดพี่เห็ดเห็ดปีเห็ดปี
เห็ดปีเห็ด
ทานยังไง
อ่า เอาไปวางในซิงค์ล้างจาน
พี่
ไม่
ทำอะไร
เอาจานพี่เอาผมผมทิ้งไปแล้วไอ้ผมโยนเกมแล้วพี่
โยนเกมไอ้สัส no
ไอ้หนูหนูไอ้ที่สติล
ทั้งหม้อได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เหี้ยจิ้ว
เห็ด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 ปีเห็ดปีไอ้เหี้ย
อ่า ถามเอา
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ได้ร้อย
ดาวเดียวเนี่ยนะพี่ มาพี่จริงจังพี่จริงจัง
ไอ้ยังไม่เปิดรายการเลยสัตว์พร้อมนะทุกคนสามสองหนึ่งไป
ส่งได้มาส่ง
มาพี่ไป
แฮมเบอร์เกอร์มา
หนึ่งสองสาม
เดินกับแฮมเบอร์
เอ่อ ผักพี่ผักผักผัก
พัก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 
เนื้อเนื้อเนื้อโอเคสับ
ผักด้วย ซอส
ทำไมหนูอยู่ทำไมหนูได้อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวไป
เฮ้ยใครใครอยู่ฝั่งกับพี่ใครอยู่ฝั่งกับพี่
ไม่ยิงไม่ยิง
หนู
พี่เอาเฮ้ย
ไอ้
ผักกูออกไปทำไมเนี่ย ล้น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 
<laughs>
นี่พอพอพอ
เนื้อพอยังเนื้อ
ไอของที่ต้องใช้เวลาน่ะใส่ไปก่อน
เนื้อ เนื้อพอยังเนื้อพอยัง
ไอของที่ต้องใช้เวลานะเอาไปให้พี่ก่อน
เรายังไม่
พวกผักพวกอะไรให้พี่เอปะ
ทำไมไม่จีกูวะ
พี่ ฉี่ด้วยนะฉี่หอยเลยพี่
<laughs> เพลงมา
เอ้ยเนื้อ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 พี่พี่พี่เนื้อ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 
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดัง
โอเด้เพื่อนเอ่ย
เฮ้ยคือหนึ่งเคย
เคยกันนั่นสังสรรค์กันจักว่า
ก็เป็นไงกันบ้างข้างครับ <laughs> สำหรับเกมที่เล่นไปในวันนี้ก็เป็นเกม Overcooked เนาะถ้า เล่นไม่ถูกใจใครไงก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าจะเลิกร้องเพลงไหมก็ยังไม่ได้เลิกร้องนะครับแค่เปลี่ยนคอนเทนต์มาเล่นเกมนิดๆหน่อยๆเฉยๆ สำหรับร้องเพลงก็จะมีในเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ see you again แล้วเจอกันนะครับทุกคน บาย